สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาทำยำทูน่านะครับ ใส่ใบมะกรูดกันนะครับ นี่หน้าตาน่าทานไหมครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราใช้ทูน่าในน้ำเกลือนะครับ2กระป๋องนะครับ นี่แล้วก็อุปกรณ์ก็จะมีตอนนี้นะครับมีพวกมะนาวมีพริกนะครับ มีตะไคร้ผักชีต้นหอมนะครับ น้ำตาลนะครับ แล้วก็น้ำปลา นี่ ง่ายๆเลยนะครับ อันดับแรกเทน้ำปลาลงไปเลยนะครับ น้ำปลาแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะครับ เราใช้น้ำตาลหญ้าหวานนะครับเราก็ใส่มะนาวไปเลยนะครับ 3-4 ลูก 5 ลูกใส่ไปได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบแบบเปรี้ยวๆนะครับ แล้วก็ใส่พริกตามไปได้เลยนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ตามด้วยทูน่านะครับ2กระป๋องนะครับ เอาน้ำเกลือออกให้หมดก่อนนะครับ ใส่แต่เนื้อทูน่าล้วนๆลงไปนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผมชิมรสด้วยนะครับ ถ้าใครชอบเปรี้ยวชอบเค็มยังไงก็ลองชิมอีกทีหนึ่งนะครับ ใส่ต้นหอมนะครับ ใบมะกรูดตะไคร้นะครับ แล้วก็ผักชีคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบ เผ็ดๆก็เติมพริกไปอีกได้นะครับนี่ ใบมะกรูดหอมๆนะครับ ตะไคร้ก็กลิ่นหอมนะครับ นี่โรยไปเลยนะครับผักชีเยอะๆเลยนะครับทุกคน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม ไปลองทำกันดูนะครับ รับรองอร่อยแน่นอนนะครับ